สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่วันนี้มีผัดผักบุ้งปลากระป๋องนะครับ มาตั้งกระทะนะครับน้ำมันเข้าใส่ครับ กระเทียมเจียวลงไปครับท่านผู้ชมโอ้โหคนขลักขลักนี่ครับ ปลากระป๋องลงไปครับสองกระป๋องนะครับ ใส่ลงไปโอ้โหเข้มข้นมากครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่ครับ นะตามด้วยผักบุ้งครับลงไปครับอือหือวันนี้จัดหนักจัดเต็มครับ ความเข้มข้นสุดยอดเลยนะครับ ผัดผักบุ้งปลากระป๋องนี่ครับเน้นๆเอาครับผักสลัดแล้วครับมาปรุงรสสักหน่อยครับ น้ำมันหอยลงไปนะครับนี่ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับนี่ครับแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนิดนึงแล้วก็ฝาเขียวนะครับซอสฝาเขียวนี่ ลงไปครับ กลนเข้ากันคลัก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 นี่ครับโอ้โหเป็นอันเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผัดผักบุ้งปลากระป๋องนะครับลองไปเนี่ยไปทำกันพอเด้อครับเมนูนี้เราลองว่าสุดยอดนะครับไปขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ